การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้น ตอนเดียวจบ ตอนคืนหลอนกระสือฟิลิปปินส์ ขอฝากช่องแยก Lovely Sakura Glow Up สำหรับอายุ 13 ปีขึ้นไปด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนที่อายุต่ำกว่านั้นก็สามารถไปรับชมได้ ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ เนื่องจากเรื่องแนวผีๆทำให้เราได้ผู้ติดตามใหม่เพิ่มมา จึงจัดทำคลิปนี้ให้เป็นพิเศษค่ะ เป็นผีต่างประเทศบ้าง นั่นคือกระสือฟิลิปปินส์หรือมานานังกัน ผมน่ะเป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งชื่อเด่นครับ โรงเรียนมัธยมที่ผมเรียนอยู่ มีครูสอนภาษา เป็นครูสาวชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่ง เธอชื่อว่าเจนนิเฟอร์ ด้วยความที่เธอเป็นคนสวย ผมก็เลยแอบปลื้มๆแบบ puppy love น่ะ Good morning ครับ teacher เด่น มัวแต่คุย เดี๋ยวเข้าชั้นเรียน late นะ ว้าว ผมเพิ่งสังเกตว่า teacher มีเขี้ยวด้วย เท่ชะมัดเลย โอเคครับ ผมไปเข้าชั้นเรียนก็ได้ Teacher เป็นอะไรไปครับ หรือว่าไม่สบาย เมื่อคืนครูเจนทำงานดึก นอนน้อยไปหน่อย ไม่มีอะไรจ้ะ แต่ว่า teacher หน้าซีดมาก อาหารการกินที่นี่มันลำบาก หมายถึงหายากไม่ค่อยถูกปากนะจ๊ะ
วันนี้นี่มันวังเวงแปลกๆนะ ปกติมาเคี่ยวน้ำตาลก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ ฮะ เฮ้ย เพราะอย่างนี้นี่เอง แล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพอใกล้เช้า มันก็คงจะไป เราคงต้องหลบในนี้ไปก่อน
อ้าวปู่ครับทำไมเพิ่งกลับมาแล้วมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
เจ้าเด่นเมื่อคืนน่ะข้าเจอดีเข้าให้นะสิ
ปู่เจออะไรมาครับอย่าบอกนะว่าเจอผีน่ะ
มันน่ากลัวซะยิ่งกว่าผีเพราะว่ามันจะก่ออันตรายให้กับพวกเราได้ที่โรงเรียนเองมีครูต่างชาติมาสอนใช่ไหมใช่สัญชาติฟิลิปปินส์หรือเปล่า
ใช่แต่พอเลยนะปู่ถ้าปู่จะกล่าวหาอะไรเขา
นี่เจ้าเด่นเอ็งอย่าไปหลงรูปจูบกระดาษจนไม่ลืมหูลืมตาสิ
ก็มันจริงนี่ครับครูเขาก็เจ็บออดๆแอดๆปู่ไม่มีหลักฐาน
ได้งั้นเอ็งคอยดูก็แล้วกันเราจะมาพิสูจน์กัน
วันนี้ก็ดูหน้าซีดๆแล้วคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแบบนี้เนี่ยนะปู่เขาเอาอะไรมาพูดน่ะ ไม่มีทางหรอกที่ teacher เจนจะเป็นผีหรือปีศาจ
เจ้าเด่นเชื่อปู่เถอะว่านั่นคือกระสือฟิลิปปินส์และคนคนเดียวที่เป็นผู้ต้องสงสัย
ผมรู้จัก teacher เจนดีเธอเป็นคนดีครับปู่เธอก็อยู่ของเธอเงียบๆไม่เคยมาสร้างความวุ่นวายให้ใคร
ตอนเนี้ยนางพินกำลังตั้งท้องพนันได้เลยว่ามันต้องไปที่บ้านหลังนั้นคืนเนี้ยไปพิสูจน์กัน
ป้าพิน เข้าบ้านเถอะจ้า มืดค่ำแล้ว น้ำค้างลง
เออข้าจะเข้าแล้วล่ะไอ้เสริมยุงมันเริ่มมาหามแล้วคนท้องโดนยุงกัดมากไม่ดีแล้วนั่นตัวอะไรมันบินมาวะเอ็งช่วยข้าเพ่งหน่อยสิ
ไอ้เสริมเอ็งรีบพาป้าเอ็งเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้
นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
ป้าจ๊ะ เร็วจ้ะ
เจ้าเด่นใช่ครูของเอ็งหรือเปล่า
ไม่จริงนะ teacher
นั่นปะไรข้าบอกเอ็งแล้วใช่ไหมเจ้าเด่น ที่ปู่ไปอ่านข้อมูลมาน่ะมันโหดร้ายมากแต่มันก็เกลียดและกลัวกระเทียมไม่ต่างจากพวกแวมไพร์
ปู่เขาหนีไปแล้วเป็นเพราะกระเทียมอย่างนั้นเหรอ
ใช่ทีนี้เอ็งก็บอกข้ามาสิว่าบ้านครูเอ็งอยู่ที่ไหน เร็วสิวะเราต้องไปถึงก่อนที่มันจะถึงร่างมัน
ปู่ครับแต่ว่า teacher เจน
มันไม่ใช่ครูเองเอ็งรีบเอาเกลือไปเทซะก่อนที่มันจะมา
โธ่ Teacher เจน ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
เจ้าเด่นอย่ามัวโอ้เอ้กระเทียมคงต้านมันไว้ได้ไม่นานหรอก
Teacher เจน ผมขอโทษนะครับ ใช้เกลือโรยบริเวณลำตัวท่อนที่แยกจากกันจะเข้าร่างไม่ได้
พบซากร่างแห้งๆปริศนาที่มีลักษณะคล้ายกับลำตัวมนุษย์ท่อนบนที่บริเวณใกล้สี่แยกเมืองซากุระค่ะ
เจ้าเด่นเอ้ยหักห้ามใจเถอะคิดซะว่าเป็นกรรมของเขา
ขอโทษครับปู่ ผมแค่ยังทำใจไม่ได้
เขาไม่ใช่คนเขาเป็นอันตรายกับพวกเราไม่ต่างจากพวกแวมไพร์ดังนั้นน่ะเอ็งทำถูกแล้วนะเจ้าเด่น
เป็นยังไงบ้างคะ โชคดีที่เกมซากุระเนี่ยมีบั๊กที่เป็นประโยชน์อยู่เยอะนะ เราก็เลยสามารถทำเรื่องนี้ออกมาได้ ถ้าชอบคลิปนี้และไม่อยากดูคนเดียว นอกจากกดไลค์ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ และยินดีต้อนรับ FC ใหม่ทุกคนค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย